เฮ้ย อะไรวะ ติดเหรอ เข้าห้องน้ำเปล่า ก็ดีบอกให้เล่นตรงนั้นไงฮะเฮ้ยเฮ้ยทำไม เอาเข้าไป ปวดขี้แน่เลย มัน ไปกินน้ำไปลูกไป ไปกินข้าวที่เหลือด้วย ไป มากินให้หมด เหลืออีกสามเม็ด กินให้หมด กินให้หมด กิน ให้หมดให้หมด กินไม่หมดเหรอ ฮะไหนดูตาสิ ไปออกกล้องหน่อยรูปหล่อหน่อยแล้วอืม สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน เอาอี้มาหน่อยสิ สัมภาษณ์มันเดย์กันหน่อยเข้าเรียนแล้ว อะไรเราจะดิ้นไปไหนล่ะฮะ ฮะ ไปทักทายพี่ๆเขาหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปได้ ฮึบ Good boy อะไรลูก ขึ้นไปเลยไปนอนบนนั้นน่ะ นั่นแหละ เออเออใช่มีงานวันที่หนึ่ง นี่หนึ่งเดือนหน้าวันนี้วันที่เท่าไหร่ โอ้ยอีกสองวัน เอ้ยใช่ปะ เมษายนไม่ใช่คม เอออีกสองวันใช่อีกสองวัน พาแมวไปออกงานนะฮะ ก็ เออ งงอยู่เหมือนกันมาถึง มาถึงจุดที่ ต้องพาแมวออกงานแล้ว <laughs> โอเคไม่มีอะไรรบกวนแล้วครับวันนี้ นั่นแหละอยากให้จะอยากให้ฟังวนไปฟังอีกรอบนึงก็ได้นะในสิ่งที่เพิ่งพูดไป ก็เป็นการ ตั้งคำถาม ChatGPT